สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันในเนื้อหาต่อไปเลยนะคะนักเรียน เนื้อหานี้ก็คือเรื่องความเท่ากันทุกประการนะคะตอนนี้เราจะมาทบทวนความรู้ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเรามีความรู้อะไรบ้างเรื่องที่1รูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อว่าด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้น มีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆนะคะนักเรียนหมายทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปสามเหลี่ยมสองรูป เท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นมีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆนะคะนักเรียน ไปดู เรื่องต่อค่ะ ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านหรือ ด ม ด กล่าวคือมีด้านยาวเท่ากันสองคู่และมุมในระหว่างด้านคู่ที่ ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการนะคะนักเรียนเราเรียนมาแล้วจากชั่วโมงจากคลิปที่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมนะคะในชั่วโมงนี้หรือในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมสองรูป ที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมค่ะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมนี้หรือเขียนย่อๆว่าม ดม และผลที่ตามมาคือด้านที่เหลืออีกสองคู่จะยาวเท่ากันเป็นคู่ๆและมุม ที่เหลืออีกหนึ่งคู่จะมีขนาดเท่ากัน รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบมดมจะเท่ากันทุกประการซึ่งเป็นไปตามสมบัติต่อไปนี้นะคะนักเรียน ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุม มดม กล่าวคือ มีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่ และ ด้านซึ่งเป็นแขนร่วม ของมุมทั้งสองยาวเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการค่ะนักเรียน นี้นักเรียนมาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ ให้นักเรียนบอกว่ารูปสามเหลี่ยมในข้อใดที่เท่ากันทุกประการโดยมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน หรือมุมด้านมุมนะคะ มาดูรูปที่1ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ามีสามเหลี่ยม2รูปนะคะแล้วมีสัญลักษณ์ของความเท่ากันคือด้าน1ขีดนะคะ แสดงว่า2ด้านนี้เท่ากันนะคะแล้วก็ด้าน2ขีดค่ะ2ด้านนี้เท่ากัน ดังนั้นเราต้องใช้ความรู้เรื่องการหมุนของรูปสามเหลี่ยม2รูปนี้แหละถ้าเราจะให้มันทับกันนะคะนักเรียนว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้มันจะเท่ากันทุกประการแบบไหนครับ แต่เราได้เหตุผลมา2เหตุผลแล้วล่ะโจทย์กำหนดมา2อย่างแล้วล่ะค่ะจากนั้นเราหาด้านที่3มุมที่3เนาะนักเรียนเห็นไหมครับเส้นตรง2เส้นตัดกันมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดู รูป โจทย์ข้อที่2รูปที่2ค่ะ โจทย์ให้รูปสามเหลี่ยม2รูปมาให้สัญลักษณ์ของความเท่ากันให้ด้าน1คู่มุม1คู่ สามเหลี่ยม2รูปจะเท่ากันทุกประการได้ต้องมี3เหตุผลเนาะ3เหตุผลก็คือมีจะเป็นเรื่องของด้านเรื่องของมุมแต่โจทย์นี้ให้มา1ด้าน1คู่มุม1คู่เรามาหาสิคะความน่าจะเป็นด้านหรือมุมดีคะนักเรียนโอ้มันน่าจะเป็นด้านเนาะ เป็นด้านร่วมเห็นไหมคะด้านนี้ที่ครูชี้นะคะเป็นด้านร่วมค่ะดังนั้นมันก็ต้องเข้าความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านค่ะ นะ ต่อไปดูโจทย์ข้อต่อไปค่ะรูปข้อที่3นะคะโจทย์ให้สัญลักษณ์ของความเท่ากันของด้านมา เห็นไหมขีด2ขีดนี้ค่ะแล้วสัญลักษณ์ของความเท่ากันของมุม1ขีดนี่ค่ะเท่ากัน ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ บอกว่าสามเหลี่ยม2รูปจะเท่ากันทุกประการต้องมี3เหตุผล ดังนั้นเหตุผลที่3ก็ต้องเป็นด้านเนาะด้านร่วมค่ะเป็นด้านร่วมที่เรามองเห็นเด่นชัดเลยเรียกว่าด้านร่วมดังนั้นมันต้องเป็นความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านค่ะ นักเรียนตอบถูกนะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ เขาให้สามเหลี่ยมมุมฉากมา2รูป ทำไมเรารู้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็พอมีสัญลักษณ์มุมฉากอยู่ตรงกลางและมีสัญลักษณ์ของความเท่ากันของด้าน1ขีดกับ2ขีดเห็นไหมคะเป็น2คู่เลยค่ะดังนั้นสามเหลี่ยม2รูปนี้ต้องเท่ากันทุกประการแบบ ด้านมุมด้านใช่ไหมคะโอ้เก่งมากเลยค่ะตอบถูกเลยค่ะ ต่อไป ข้อต่อไปเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิมเพราะมีสัญลักษณ์มุมฉาก แล้วมีสัญลักษณ์ของความเท่ากัน1ขีดแสดงว่าด้าน2ด้าน2คู่นี้ เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ2ขีดก็เท่ากับ2ขีดนะคะ เป็นด้านประกอบมุมฉากดังนั้นสามเหลี่ยม2รูปนี้จึงมีความสัมพันธ์กันแบบ ด้านมุมด้านค่ะ มากเลยนะคะ ต่อไปในข้อต่อไป โจทย์ให้สัญลักษณ์ของความเท่ากันด้าน1คู่แล้วก็มุม1คู่ โจทย์ข้อนี้เนี่ยดูลักษณะแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ความเท่ากันแล้วมันยังขนานกันอีกนะคะนักเรียนดังนั้นมันจะมีมุมแย้งที่เท่ากันเขาบอกว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันถ้าเส้นตรงสองเส้นอยู่บนระนาบเดียวกัน และมีเส้นตรงเส้นหนึ่งเป็นเส้นตัดแล้วมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันดังนั้นมุมแย้งจะมีสองคู่เห็นไหมคะดังนั้นเราสามารถพูดได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบมุมด้านมุมก็ได้ค่ะ กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC และรูปสามเหลี่ยม DBC มี AC เท่ากับ DC และมุม ACB เท่ากับมุม DCB จงแสดงว่า AB เท่ากับ DB ค่ะ มาดูรูปกันนะคะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้ ชนกันอยู่นะคะ ให้นักเรียนเติมเหตุผลในช่องว่างต่อไปนี้นะคะนักเรียน มาดูข้อที่1เหตุผลข้อความข้อที่1 AC เห็นไหมฮะ AC มีสัญลักษณ์ขีด2ขีดค่ะเอ๊ะมันเท่ากับด้านไหนคะนักเรียนมาดูสิคะในโจทย์ก็มีบอกให้เราด้วยนะคะว่าเห็นไหม1 2ขีดเหมือนกันเลยดังนั้นก็ต้องเท่ากับอย่างอื่นไม่ได้เลยคือ DC ค่ะเหตุผลค่ะเหตุผลนักเรียนว่าอะไรครับกำหนดให้โจทย์มีเขามีให้เรามาดูข้อความที่2ค่ะเขาบอกว่ามุม ACB เท่ากับมุม DCB ค่ะ มุมนี้สัญลักษณ์1ขีดเหมือนกันเลยค่ะถ้าดูจากรูปดูจากโจทย์เป็นไงคะเขากำหนดมาเนาะ โจทย์ข้อนี้ก็คือกำหนดให้เห็นไหมคะในโจทย์มี ต่อไปข้อความที่3ค่ะ CB CB เท่ากับ CB ค่ะ ดังนั้นมันเป็นข้อความเดียวกันเป็นด้านเดียวกันที่สามเหลี่ยมสองรูปนี้ใช้ร่วมกันดังนั้นก็ต้องตอบว่าอะไรคะด้านร่วมค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะข้อความที่4สามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DBC เหตุผลอะไรคะนักเรียนว่าเป็นความสัมพันธ์อะไรคะจากข้อ1ถึงข้อ3เลยเป็นความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนะคะหรือจากข้อ1ถึงข้อ3ค่ะเหตุผลของมันดังนั้นเราก็มาตอบได้แล้วค่ะว่า AB เท่ากับ DB เพราะอะไร นะคะนักเรียนเพราะเป็นด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากันหรือนักเรียนจะตอบว่าจากเหตุผลจากข้อ1ถึงข้อ4ก็ได้หรือจากข้อ4ก็ได้นะคะนักเรียน ค่ะ ให้นักเรียนบอกว่ารูปสามเหลี่ยมในข้อใดที่เท่ากันทุกประการโดยมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน หรือมุมด้านมุมค่ะ มาดูรูปที่1ค่ะ ดูลักษณะรูปแล้วมันน่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ โดยมีสัญลักษณ์มุมฉาก สัญลักษณ์มุมฉาก มุมฉากกับมุมฉากก็ต้องเท่ากัน เพราะกลางเท่ากับ 90 องศา และมีสัญลักษณ์ของด้านค่ะ 1 ขีด เห็นไหมคะ 1 ขีดค่ะ เท่ากัน และมีสัญลักษณ์ ด้านของมุมค่ะ มุมนี้ต้องเท่ากันค่ะ ดังนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกการแบบมุมด้านมุมค่ะ ทำไมถึงบอกมุมด้านมุม เพราะด้านที่เท่ากันอยู่ระหว่างมุมที่เท่ากันค่ะ ต่อไปก็รูปต่อไปค่ะ นักเรียนเห็นรูปแล้วเป็นสามเหลี่ยมสองรูป นะคะ ที่เขาโจทย์ก็ให้มาสัญลักษณ์ของมุมเท่ากัน2คู่ค่ะ 1 ขีดกับ 2 ขีด ดังนั้นเรามาหาว่าสิ่งมีอะไรที่เท่ากันได้บ้าง นอกจากด้าน นอกจากมุมแล้ว ดูจากรูปนี้น่าจะเป็นด้านเนาะ ด้านนี้เขาเรียกว่าด้านอะไรนะ เขาใช้ร่วมกันเนี่ย เรียกว่าด้านร่วม ดังนั้นจึงเป็นมุมด้านมุมค่ะ เพราะด้านที่เท่ากันอยู่ระหว่างมุมที่เท่ากันค่ะ ต่อไปรูปที่3ค่ะ โจทย์ให้ด้านมา1คู่ ขีด2ขีดนะ เท่ากัน แล้วก็มุม1คู่ค่ะ แสดงว่าเราต้องมาหามุมหรือด้านดีคะ โอ้ เราเห็นแล้วค่ะ คือด้านร่วมเนาะ ดังนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงเท่ากันทุกการแบบ ด้านมุมด้านค่ะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปรูปต่อไปนะคะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้ โจทย์ให้มาสัญลักษณ์ของความเท่ากันมี2คู่ค่ะ 1ขีดกับ2ขีด ถ้าเราจะเคลื่อนที่รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ต้องใช้ ความรู้เรื่องการหมุนเนาะ การหมุนให้สามเหลี่ยมสองรูปนี้ทับกัน ดังนั้นขีด1ขีดมันก็จะทับกัน ขีด2ขีดก็จะทับกัน แล้วโจทย์ให้มา2อย่างแล้ว แต่เรา จะบอกได้เหตุผลได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการได้ต้องมี3เหตุผล ดังนั้นถ้าเราจะดูที่โจทย์ให้มาได้2คู่แล้วด้าน2คู่ ดังนั้นเราต้องหาถ้าไม่ด้านก็มุม แต่เราเห็นแล้วค่ะ เป็นมุมครับ แต่เรารู้ว่าที่ครู วงกลมตรงเนี้ยมันแสดงว่ามันจะเท่ากันด้วยเหตุผลอะไรครับ นิยามของเส้นตรงค่ะ ถ้าเส้นตรง2เส้นตัดกันมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเหตุผลที่3ก็เป็นเรื่องของมุมค่ะ สามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกกันแบบด้านมุมด้าน เพราะด้านที่เท่ากันอยู่ระหว่างมุมที่เท่ากันค่ะ ต่อไป สามเหลี่ยม2รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากทั้ง2คู่เลยค่ะ ทั้งคู่เลย มีสัญลักษณ์ของมุมฉากเท่ากัน แล้วสัญลักษณ์ของด้านเท่ากัน1ขีดกับ2ขีดค่ะ ดังนั้นสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกกันแบบ ด้านมุมด้าน กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB ตัดกับส่วนของเส้นตรง CD ที่จุด E ทำให้ AE เท่ากับ BE และ มุม CAE เท่ากับมุม DBE จงแสดงว่า EC เท่ากับ ED ค่ะ มาดูโจทย์นะคะ มาดูรูป ดูจากรูปแล้วเราจะทำไงครับ สัญลักษณ์ของความเท่ากันมี1ด้านนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเติมเหตุผลลงในช่องว่างค่ะ ข้อที่ 1 มุม AEC AEC นะคะ AEC มันจะเท่ากับมุมไหนได้คะถ้าเราใช้ความรู้เรื่องการหมุน โดยให้มุม A มาทับมุม B และมุม C ทับกับมุม D มุม E ก็ทับมุม E นักเรียนว่ามุมอะไรคะลองตอบสิคะ ตอบได้ยังคะมุม BED นะคะถูกต้องไหมคะเราคิดถูกไหมเหตุผลค่ะว่านักเรียนครับมาดูเหตุผลว่าทำไมมันถึงเท่ากันเพราะเป็นมุมตรงกันข้ามนะคะ และข้อที่2 AE ค่ะ AE เท่ากับอะไรดีคะดูลักษณะแล้วมันน่าจะเท่ากับมุมด้านไหนคะ AE ค่ะในโจทย์มีบอกเรามาไหมคะโอ้มีด้วยนะคะในโจทย์บอกว่า AE เท่ากับ BE ค่ะดังนั้นก็ต้องเท่ากับ BE ค่ะ เหตุผลก็ต้องโจทย์กำหนดให้ค่ะ ต่อไปข้อ3ค่ะ มุม CAE ค่ะ CAE มีสัญลักษณ์1ขีดด้วยของมุมดังนั้นมุมที่เท่ากันก็คือมุม DBE ค่ะ เห็นไหมคะสัญลักษณ์ความเท่ากันเหตุผลค่ะก็โจทย์กำหนดมานะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ ดังนั้นมี3เหตุผลแล้วค่ะมีมุมมีด้าน มีมุมค่ะดังนั้นสามเหลี่ยม AB ขอโทษนะคะสามเหลี่ยม AEC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BED ด้วยเหตุผลอะไรคะมุมด้านมุม นะคะ ต่อไปดังนั้นข้อ5เราก็ตอบโจทย์ได้แล้วว่า AEC เท่ากับ ED ค่ะ เหตุผลค่ะเพราะอะไรคะนักเรียน ด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากันหรือเราจะตอบว่าจากข้อ4ก็ได้นะคะเหตุผลจากข้อ4ก็ได้ค่ะ กำหนดให้ สี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มุม CDF เท่ากับมุม ADE จงแสดงว่า DF เท่ากับ DE ค่ะมาดูรูปนะคะนักเรียน สี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรามา ดูความ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะนักเรียนสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสมบัติว่ายังไงบ้างคะข้อที่1คือมีด้าน ทั้ง4ด้านยาวเท่ากัน และข้อที่2เรื่องของมุมค่ะมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก นะ ดังนั้นนักเรียนให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1ค่ะครูให้ข้อความว่ามุม CDF เท่ากับมุม ADE นักเรียนครับเหตุผลอะไรคะนักเรียน เหตุผลก็คือสัญลักษณ์1ขีดเห็นไหมคะนักเรียน1ขีดก็แสดงว่าโจทย์กำหนดให้ค่ะ ต่อไปข้อที่2ข้อความที่2นะคะมุม CD เท่ากับมุม ขอโทษค่ะ ด้าน CD เท่ากับด้าน AD นะคะนักเรียน CD เท่ากับด้าน AD ดังนั้นเหตุผลค่ะนักเรียนเป็นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะดังนั้นก็เป็นเหตุผลก็คือด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามนิยามของมันเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ มุม FCD เท่ากับมุม EAD ค่ะเหตุผลจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยค่ะนอกจากเป็นมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่ เท่ากับมีขนาดเท่ากับ90องศาค่ะต่อไปข้อ4ค่ะ ข้อ4เนี่ยเรามีได้3เหตุผลแล้วเนาะเหตุผลที่1ก็คือมุมเหตุผลที่2คือด้านเหตุผลที่3ก็คือมุมดังนั้นสามเหลี่ยม CDF จึงเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ADE ค่ะเหตุผลก็มุมด้านมุมค่ะ ต่อไปข้อที่5เราก็จะตอบโจทย์ที่โจทย์ต้องการทราบได้แล้วว่า DF เท่ากับ DE เพราะอะไรคะนักเรียนในเมื่อสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกประการแล้วดังนั้นด้าน DF เท่ากับด้าน DE เพราะด้านคู่ที่สมในกัน ของสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากันค่ะ จากโจทย์นะคะกำหนดให้ AP เท่ากับ PB เท่ากับ AQ เท่ากับ QC จะต้องพิสูจน์ว่า CP เท่ากับ BQ นะคะดูจากรูปแล้ว ส่วนของเส้นตรง AB มีจุด P เป็นจุดกึ่งกลางและแบ่งครึ่งนะคะแล้วส่วนของเส้นตรง AC มีจุด Q เป็นจุดกึ่งกลางแบ่งครึ่ง AC ออกสองส่วนเท่าๆกันนะคะมาดูข้อความนะคะครูให้ข้อความข้อที่1ก็คือ AP บวกกับ PB มันเท่ากับ AQ เท่ากับบวกกับ QC นะคะนักเรียนว่าเหตุผลเพราะอะไรคะ ก็คือเหตุผลมาจาก AP มันเท่ากับ AQ และ PB เท่ากับ QC ค่ะ มาดูข้อความที่2ค่ะ AB นะคะ AB เท่ากับ AC เพราะอะไรคะนักเรียนอ๋อก็เพราะว่า P กับ Q มันเป็นจุดกึ่งกลางนะคะมันก็คือมาจากเหตุผลข้อที่1ค่ะต่อไปข้อที่3ค่ะมุม PBC เท่ากับมุม QCB ค่ะนักเรียนว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามด้านที่ยาวเท่ากันค่ะมันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อความข้อที่4ค่ะ BC เท่ากับ BC ค่ะ เราเจอข้อความแบบนี้อีกแล้วนะคะดังนั้นมันเป็นอะไรคะด้านร่วมค่ะมันเป็นด้านร่วมกันสามเหลี่ยมสองรูปนี้ใช้ร่วมกันดังนั้นจึงเป็นเหตุผลพอที่ทำให้สามเหลี่ยม PCB เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม QBC ค่ะ ด้วยเหตุผล ด้านมุมด้านค่ะดังนั้นเราก็ตอบโจทย์ได้แล้วว่า CP เท่ากับ BQ ด้วยเหตุผลด้านคู่ที่สมในกันของสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากันหรือจากข้อ 5 ได้ค่ะ ไปโจทย์ข้อต่อไปนะคะกำหนดให้ AB เท่ากับ BC BD เท่ากับ BF และมุม BAE เท่ากับมุม BCE จะต้องพิสูจน์ว่ามุม BDC เท่ากับมุม BFA ค่ะดูจากรูปนะคะนักเรียน ตอนนี้ดูข้อความ นะคะนักเรียนเรามาช่วยกันหาเหตุผลนะคะ ดูจากรูปแล้ว AB ค่ะนักเรียนเห็นไหม AB เท่ากับ BC ค่ะ เหตุผลอะไรครับมันถึงเท่ากันคะนักเรียน โจทย์กำหนดให้ค่ะในโจทย์มีนี่เห็นไหมคะต่อไป ข้อความที่2ค่ะ BF เท่ากับ BD ค่ะ มันเท่ากันด้วยอะไรครับดูโจทย์ค่ะเห็นไหมโจทย์บอกค่ะโจทย์กำหนดให้ค่ะ ต่อไปมุม BAF เท่ากับมุม BCD ค่ะ มุมนี้มันเท่ากันเพราะอะไรครับโอ้ยโจทย์กำหนดให้อีกเหมือนกันค่ะในโจทย์เขาให้มา ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลเพียงพอแล้วค่ะ ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบอะไรครับ สามเหลี่ยม ABF เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BCD ด้วยเหตุผลด้านมุมด้านค่ะ ดังนั้นมุม BFA จึงเท่ากับมุม BDC ด้วยเหตุผล มุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากันหรือเหตุผลจะตอบว่าจากข้อที่ 4 ก็ได้ค่ะ นักเรียนคะคุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะ See you again นะคะ next time ค่ะ บ๊ายบายค่ะ